เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอะทุกคนหนาวมากคือมืออะมือเย็นไปหมดแล้ว ทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหม เรามาผิดประตูค่ะ อืม อร่อย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลา บ่ายสองสามสิบสี่คือเราเพิ่งถึงห้อง วันนี้เรามีเรียนตอนประมาณสิบโมงใช่ไหม เราก็ไปเรียนเรียนเสร็จปุ๊บเราก็ไปนั่งอัดคลิปสอนเพื่อส่งครูอีกเป็นการบ้านอะไรอย่างงี้ ก็กว่าจะเสร็จบลาบลาบลาก็บ่ายสองก็เพิ่งถึงห้องนะคะ ตอนนี้เราก็เลย กำลังจะเตรียมตัวแต่งนุ่งแต่งหน้าเพื่อที่จะไปหยวนปอยย้วนก็คือเป็น feel แบบสวนสาธารณะที่หนึ่งที่แบบเราเคยไปมาแล้ว จริงๆเราเคยทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะทุกคนมันเป็นคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอีกครั้งเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบ feel เทศกาลหน้าหนาวมันจะมีความที่ไม่เหมือนเดิมที่แบบว่าใบไม้เงี้ยมันจะเป็นสีเหลืองแบบ สวยมากคือทุกคนเคยเห็นแบบว่าใน ในต่างประเทศไหมเอาเออก็นี่ก็ต่างประเทศ <laughs> คือมันจะมีความแบบว่าใบไม้เหลืองต้อนรับ winter อะไรเงี้ยคือแบบมันสวยมากทุกคนเราก็เลย จะไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนคือแบบงานเยอะไปหมดคืองานรัดตัวการบ้านคือแบบเยอะ ไอ้นั่นก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำคือแบบโอ้โหคือหัวหมุนอะคือถ่ายคลิปสองวิชาทำเจียวอันอีกสองวิชาเจียวอันก็คือแผนการสอนนะคะคือเราต้องทำทั้งแผนการสอนแล้วเราก็ต้องทั้งถ่ายคลิปสอนคือแบบว่า ทุกอย่างมันรัดตัวไปหมดเลยอะเพราะว่ามันใกล้สอบแล้วด้วยแล้วพอใกล้สอบปุ๊บครูก็ชอบที่จะสั่งงานช่วงใกล้สอบไม่เข้าใจครูคะไม่เข้าใจค่ะแล้วส่วนเราก็จะกลับไทยในวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้าแล้วทุกคนสิบเอ็ดมกราคมปีสองพันยี่สิบหกอะคือปีใหม่แล้วอะคือปีนี้ผ่านไปรวดเร็วทันใจมากคืองงคือหลับตามาพึบเดียวคือแบบอะไรจะสิ้นปีแล้วสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่ปีหน้าแล้วแล้วปีหน้าเราก็เรียนจบแล้วทุกคนทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถที่เราตามมาเรียบร้อยแล้วคือรถแบบ ไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกอะทุกคนหนาวมากคือมือมือเย็นไปหมดแล้วอะคืออากาศประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่องศาได้จริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกทุกคนมันประมาณแบบเกือบสิบห้าแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ มันหนาวอะมันหนาวแบบ มันต้องต่ำกว่าสิบแต่จริงๆมันไม่ถึงก็คือง่ายๆนะคะวันนี้อากาศดีสุดๆดีที่แปลว่าไม่มีเหงื่อวันนี้เหงื่อไม่ออกสักหยดเพราะว่าอากาศหนาวมากคือลมมามีลม อากาศเย็นคืองงๆมาสองวันหรือสามวันที่แล้วเนี่ยทุกคนอากาศยังร้อนอยู่เลยแล้วอยู่ๆวันคริสต์มาสก็คือเมื่อวานใช่ไหมเปี้ยนลงอยู่ๆก็คือหนาวภายในหนึ่งคืนฉันแบบ พี่คะคือส่งสัญญาณอะไรให้นิดนึงได้ไหมคือทุกคนประเทศนี้จะเป็นภูมิแพ้กันไหมยังงงมากอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันดูคือคนขับแบบ อะคือให้เพื่อนให้เพื่อนหนูนั่งแค่แบบนิดเดียวคือมันติดขาอะแล้วดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้มีระยะห่างแต่ฝั่งนี้คือแบบพอดีเป๊ะเป็นไงคะ
เลิศเลยล่ะขับรถแบบนี้
ทุกคนคือเราแบบแอบเมารถ <laughs> คือเขาขับรถแบบ oh my god มันเหวี่ยงเวียงอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่ามันแบบ เวียนหัวคือแบบ ยาดมต้องเข้าด่วน นี่นะทุกคนทุกคนเห็นสิ่งนั้นไหม เรามาผิดประตูค่ะ เพราะว่าเรามาอยู่ในจุดที่มันใกล้กับไอสิ่งกลมๆนั้นอะที่แบบว่ามันจะฮิตฮิตที่คนมากันแต่จริงๆอะสิ่งที่เราต้องไปอะคือมันอยู่ทางน่าจะคิดว่าน่าจะอยู่ซีเหมินเอ๊ะ หรือสักเหมินหนึ่ง <laughs> คือมันจะต้องเป็นทางที่มันจะมีรถไฟใต้ดินอยู่ข้างหน้าเว้ย ซึ่ง เราปักมาลงผิด <laughs> เราก็เลยจะต้องเดินไปไกลมากกว่าจะถึงจุดหมายที่เราจะไปก็คือเราจะไปถ่ายกับที่มันเป็นแบบ เอ่มเขาเรียกว่าต้นไม้ที่กำลังจะผลิที่แบบว่าเป็นสีเหลืองที่เราบอกใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเดินอีกประมาณแบบเป็นโลได้อะ ใช่แล้ว โอ้ my god นี่นะคะทุกคนเพื่อนเราตัดสินใจว่าอะไร
เราตัดสินใจว่าเราจะตัดเชียงใหม่
เพราะ
เพราะว่าเรา ขี้เกียจเดิน
<laughs> เฉลยความในใจนะคะทุกคน ก็คือว่าเพื่อนเราขี้เกียจเดิน เพราะว่าจริงๆอ่ะ คือถ้าเราจะเดินไปถึงเป้าหมายที่เราจะไปวันนี้ใช่ไหมทุกคน มันก็เช่สื่อเหินยวนมันประมาณแบบโลนึงสองโลได้ มันก็แอบไกลอยู่ <laughs> คือด้วยความวันนี้เป้าหมายของเราไม่ใช่น้องกลมๆไงทุกคน เป้าหมายของเราคือต้นไม้ที่สวย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งประมาณจะห้าโมง เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะไปทันพระอาทิตย์ตกไหมอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราก็กำลังรอรถกันอยู่ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้ขึ้นรถมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่คือการนั่งรถรอบที่สองของเรา เพราะว่า เราเลือกผิดประตูอย่างที่เราบอกนะคะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราจะไปพระอาทิตย์ตก เราจะต้องเรียกรถเท่านั้น ถ้าเราจะขี่เตียนตรงไปอ่ะ มันไม่มีทางทันทุกคน เพราะว่ามันใช้เวลาแบบสิบห้านาทีหรือว่ามากกว่านั้น ถ้าสมมติเราหลง เราก็เลยตัดสินใจว่าเรา เรียกรถเถอะ ถึงแม้มันจะเสียเงินประมาณสิบหยวนก็ห้าสิบบาท แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ก็เลยแบบเรียกรถ ตอนนี้เราก็เลยอยู่บนรถอีกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะว่าเราจะได้เจอต้นไม้อย่างที่เราหวังไว้ไหม เนี่ยทุกคนดูดิ คือแบบหนาวไม่พอทุกคนเห็นลมไหมเห็นใบไม้ไหมที่มันพัดแรงขนาดเนี้ย ลมมันแรงมาก คือตาแบบลืมได้ไม่เต็มที่เพราะว่าแบบ ลมมันตีแล้วคือมันหนาวมาก นี่นะคะทุกคนเรามาซื้อน้ำก่อนที่จะเข้าไป เพราะว่าน้ำที่เนี่ยทุกคนแค่น้ำเปล่าอะราคาสามหยวน จริงๆ ขวดสีฟ้าเห็นไหมทุกคน มันแค่หยวนเดียวเองนะถ้าข้างนอกอะ ทุกคนสวยมากเลย หนาวมาก ทุกคนคะ คือเราเริ่มมีคำถามกับตัวเองว่า เราจะเอาตัวเองมาในอากาศที่แบบหนาวขนาดนี้ทำไมฮะมิน
ไม่เป็นไรทุกคนเรามากะโชว์อีกใช่
ใช่เรามาการโชคก็จริงแต่ว่า ทุกคนวันนี้เราไม่รู้ว่าเราพูดคำว่าหนาวไปกี่รอบแล้วเพราะเราหนาวมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเดินผ่านทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังที่จะเดินไปตามหาเป้าหมายของเรา ก็คือต้นไม้ ซึ่งต้นไม้อยู่ห่างจากเราไม่ไกลละทุกคนใกล้ละ ไปเจอกันจ้า เนี่ยทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนไม่อยากที่จะเดินใช่ไหมมันก็มีบริการรถนะทุกคน แต่ทุกคนอาจจะต้องมาต่อคิวหรือว่ามารอรถตรงโซนนี้ เพื่อที่จะนั่งรถไปตามประตูที่เราต้องการไป คิดว่าเลย เออ โอเค อันนี้คะเราได้ถ่ายรูปกันไปประมาณหนึ่งแล้วค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่เรามาช้าใช่ไหม แสงหมด คือแบบถ่ายอะไรก็อึมครึมไปหมดเลยทุกคน มันแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันอาจจะยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารวมๆนะ คือ เนี่ยแหละคือต้นไม้ที่เราบอกทุกคน สวยไหม คือแบบมันเป็นสีที่แบบ อ๊ะคือต้อนรับแบบ welcome ตรงเทียนอะคือมันสวยมากทุกคน คือเราก็เลยแบบว่าเอออย่างน้อยก็ต้องมาเคาะจอเคาะใจก่อนที่เราจะได้กลับไทย ทุกคนคะ คือตอนนี้เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็เลยจะว่าแบบมาเดินเดินอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะไปแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เราก็จะไปที่สถานที่ต่อไปก็คือ Outlet นะคะทุกคน เพราะว่ามินจะไปซื้อรองเท้าแล้วเราก็จะไปเดินดูหาอะไรนิดหน่อย นี่นะคะก็คือออฟฟิศของเรา เราใส่เสื้อโค้ทสีดำมา แล้วก็มีผ้าพันคอ กระเป๋าสีน้ำตาล จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนแสงมันอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในสวนสาธารณะไฟมันมีจริง แต่ว่ามันมีเป็นหย่อมๆทุกคนเห็นปะมันไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่ เราก็เลยว่าจะกลับกันแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบบรรยากาศมันแอบอึมครึมน่ากลัวนิดนึง เราก็เลยจะไปเอาเลทกัน แล้วก็ค่อยไปดูว่าแบบเออที่นั่นมันจะเป็นจะไดนะคะทุกคน นี่นะทุกคนแถวเนี้ยมีขนมอะไรเล็กๆน้อยๆขายด้วย นี่ค่ะทุกคนฝั่งนี้เป็นแมคโดนัลล์เป็นแบบซุ้มเล็กๆที่แบบมีพวกไอตรงไอติมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบมีของทอดนะ ไปลงกวนเริ่นเป็นที่ที่แบบว่า เออเราไปบ่อยที่สุด เพราะว่าเราจะไปตาเชอจากหน้ากวนเริ่นเพื่อที่จะไปเอาเลทนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าตาเชอจากหน้ากวนเริ่นมันจะถูกกว่า เราก็เลยที่จะนั่งรถไฟไป เพราะรถไฟที่เนี่ยไม่เหมือนกับที่ไทยนะทุกคน รถไฟที่ถูกมากประมาณหยวนสองหยวนเองเนาะ ถ้าแบบสถานีใกล้ๆอ่ะห้าบาทสิบบาททุกคน คือนี่แบบ I love ที่นี่แต่คมนาคม <laughs> คือคมนาคมที่นี่มันเลิศมาก ฉันชอบสุดๆอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเป็นการขึ้นรถของเราครั้งที่สามแล้วค่ะทุกคนเรากำลังนั่งรถไปเอาเลทกันนะคะ ก็คือคนขับรถก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เรายังต้องพกยาดม <laughs> ไม่เข้าใจทำไมโลกใบนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึงเอาเลทแล้ว feel มันก็จะประมาณเนี้ยก็คือห้างขนาดย่อมที่ขายพวกรองทงรองเท้ากระโปรงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าคือมีหมดมีครบเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยๆไปเดินเล่น เข้าทางนี้แหละ มิ้นลาให้หน่อยได้ไหม เย่
อ๋อลา
ใช่ใช่
อันนี้ลาไหม
你好，怎么点餐呢？
那个 A P P 上面点会比较
อ๋อ เอ พี พี ช่างเนี่ยคนเรากำลังจะสั่งอาหารแล้วนะคะ
KFC ที่นี่ขายเบอร์เกอร์เหรอวะ
มีที่ไทยก็มีนะ
แต่ที่ไทยไม่ได้ขายเบอร์เกอร์เน้นเบอร์เกอร์ขนาดเนี้ย ที่นี่เน้นเบอร์เกอร์เยอะมากมึง
นี่อะไรก็เบอร์เกอร์
เออ
นี่ทุกคนสามารถสั่งในในนี้ได้ นี่มันเป็นแอปแบบเป็นลิงก์ใหม่ถวนอะไรประมาณนี้ทุกคน นะคะทุกคนเราก็เลือกสาขาแบบในโทรศัพท์ได้เลย คือที่เนี่ยคือสะดวกมากเพราะสั่งในแอปได้ เห็นปะมันก็จะมีชื่อสาคงสาขาอะไรแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วก็เตียนคนให้ทุกคนดู ทุกคนดู มันมีแต่เบอร์เกอร์เว้ยทุกคน มันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่แบบไก่ทอดแบบใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นนะ ที่นี่คือจะแบบเบอร์เกอร์เป็นส่วนใหญ่ เออแปลกแปลก
เออแปลกเนาะ
อืมแปลกจริง
เค เอฟ ซี ที่แปลก
ทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็น feel เหมือนมันบดเว้ยทุกคน เป็นมันบดที่มีไก่ อยู่ในนั้น เอ๋ <laughs> อ๋อเขาก็มีไก่ทุกคน มีไก่ มีไก่ แต่เป็นไก่แบบอย่างนี้ขายเป็นชิ้นๆ อ๋อขายเป็นชิ้นๆอะไรประมาณเนี้ย เออ อะไรใหม่ๆเวอร์ เออ ที่นี่มีทาร์ตไข่ที่เป็นแบบช็อกโกแลตด้วยนะ อะไรใหม่ๆมากอะเออเลิศ มันเป็นแบบว่าอะไร อาหารเช้าแซนด์วงแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเลิศอะ นี่นะคะทุกคนภาพรวมของเรา ว้าว มีเฟรนช์ฟรายสอง น้ำสอง เบอร์เกอร์สอง แล้วก็ไก่หนึ่ง แล้วก็มีมันบดด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู เย้ใช่ค่ะทุกคนเราจะกินข้าวกันเถอะ กินเบอร์เกอร์ก่อนเลย ที่เนี้ยไม่มีจานไม่มีอะไรให้เราเลยเว้ยทุกคน
ดีนะแพ็กเกจ KFC ไม่เหมือนกับบ้านเราเลยดูดิ
ใช่ แพ็กเกจของ KFC ก็ไม่เหมือนเนี่ยทุกคน แพ็กเกจแพ็กเกจเขาเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือกล่องใส่เฟรนช์ฟราย เห็นปะมีความต่างจากบ้านเรามาก เออ อะไรใหม่ๆ แต่ว่าที่นี่ดีนะกลิ่นดีมาก ทุกคนดูไส้แบบ น้ำลายแอบไหล แล้วเราจะบอกให้นะทุกคนว่ามิ้นท์อะเพิ่งกินเบอร์เกอร์ไปตอนกลางวัน แล้วมิ้นก็กินอีกแล้ว
เรื่องเบอร์เกอร์มันไม่ติด
เราจะชิมกันนะครับเชฟ เย็บ อืม อืม
อืม
อืม อืม ทุกคน อร่อย <laughs> เฮ้ยไก่ KFC นี่อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยไก่เขาอร่อยอ่ะ
คล้ายๆ
อืม
ตรงกว่าเขาบอกที่กูเลยนะ
อืม ไก่นุ่มมากทุกคนดูไม่ใช่ ไก่นุ่มมาก เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม อืม ทำไมมีความรู้สึกว่าไก่มีความแบบหม่าล่านิดนึงปะ
อืม
อืม เนี่ยทุกคนดูไก่เขา
มันเป็นไก่หม่าล่า
รู้สึกมีความรู้สึกมันคือไก่หม่าล่า แต่อร่อยนะชิมเฟรนช์ฟรายกัน ก็เฟรนช์ฟรายดู <laughs> มันก็คือเฟรนช์ฟรายอะทุกคน แต่เฟรนช์ฟรายทอดดีมาก นี่นะคะทุกคนคือมันบดของที่นี่แอบคล้ายของบ้านเราแต่ว่าขนาดทุกคนดู มันเล็กมากเลยอะมันมินิกว่าบ้านเราเยอะเลย มันเล็กกว่าไซส์ S ของบ้านเราอะ oh my god โอเคค่ะทุกคนเราจะมาชิมมันบด ดูทุกคนมินิแค่ไหนอะ มินิมิมิกิกิ <laughs> ละช้อนคือแบบโอ้ ว้าวอุ้ยแต่น่ากินอะ หืม หืมกลิ่นกลิ่นคือบ้านเราเลย อืม คือจะพูดว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินมันบดที่ไทยของ KFC มาก แต่มันบดที่นี่มันแปลกๆ มันไม่ค่อยพริกไทยอะทุกคน คือมันไม่ค่อยมีความพริกไทยเหมือนที่บ้านเราอะ แล้วเนื้อมันบดรสชาติแบบหวานมาก หวานกว่าที่ไทย แปลกๆ อันนี้ยังไม่ผ่าน รู้สึกชอบของที่ไทยมากกว่า นี่ลองชิม ทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ย วัฒนธรรมเขาคือเขาอะไม่ได้กินซอสเหมือนบ้านเรา ไม่ได้กินซอสเยอะ คือแบบว่าที่บ้านเรามันจะมีที่ปั๊มซอสใช่ปะ <laughs> แต่ที่นี่ไม่มี คือที่นี่ให้มาแบบให้มาเป็นซองๆแบบเนี้ย ถ้าทุกคนอยากได้ใช่ไหมทุกคนต้องเดินไปขอเขาเพิ่มอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าทุกคนไม่ขอเพิ่มเขาก็จะให้มาแค่สองซอง โอลี่สองซอง ซึ่ง มันไม่พอกินไง คือนี่เป็นคนที่แบบมักซอสมาก ก็ขอมาแบบเยอะมาก แต่เบอร์เกอร์ให้ผ่าน เบอร์เกอร์อร่อยมาก ทุกคนดู ดูถ้วยใส่ไก่ใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะ ไก่ตัวใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวบิ๊กมิก โอเค เราจะมาชิมไก่กันนะคะทุกคน มันคือไก่ชวนชวนเซียงอะไรสักอย่างแบบเป็นของจีนอะเนื้อมันแดงๆส้มๆเหมือนคน อืม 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 อืมอร่อย อร่อย มันไม่ใช่ไก่ทอดทุกคน มันเป็นไก่ย่าง อืม ดูเนื้อดิร่อนง่ายมาก อืม อืม เหมือนไก่ย่างวิเชียร
หรอใช่
<laughs> feel feel อืม โหคนนิ้วสั้นปัญหานิ้วสั้นก็คือ อืม ทุกคนเหมือนไก่ย่างวิเชียร นี่ว่าอันนี้ผ่าน อันนี้ตัวเนื้อทั้งตัวเป็นไก่ตัวเล็กหนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งร้อยกว่าบาท ยี่สิบห้าหยวน ราคาก็แอบแอบแรงไหมอาจจะ อ่ะโอ้โหทุกคนดู ทุกคนดูความแดง ความแดงความส้ม ใหญ่มาก โอเคทุกคน ประมาณนี้แหละ เราขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้ว คือเรากินไก่หนึ่งตัวทุกคนคือแบบคนจีนอึ้งอะ <laughs> มินลงไปดูข้างล่างปะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากลับมาที่ Adidas เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพี่เมิ่งนะ มีรองเท้าอยากได้ใช่ไหม แต่ว่ารองเท้าของพี่เมิ่งอะค่ะ มันแบบสามารถพินได้สามคู่ แล้วจะได้ส่วนลดจากห้าร้อยกว่า เหลือสองร้อยกว่าหยวนทุกคน ซึ่งตอนนี้เรากำลังหาคนพินอีกสองคน เพราะว่าถ้าซื้อสามคู่ถึงจะได้ลด แต่ว่าตอนเนี้ยยังหาอีกสองคนไม่ได้ เพราะว่า ตอนนี้คือคนที่นี่คือเหมือนทุกคนกำลังมาลองมาลอง แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจกันว่าจะเอาไหม ก็เลยกำลังรอดูเป้าหมายอยู่นะคะ ว่าจะมีคนมาพินกับเราหรือเปล่า
นะคะแนทกำลังถามให้ คือเขาทำอะไร
一起拼。
啊，等人是吗？对，可以啊，你可以再逛一会儿。
เย้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเพิ่งถึงหน้าหอนะคะ เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งอีกนิดนึงก็ถึงเวลาปิดหอละ คือวันนี้เราใช้ชีวิตคุ้มอีกเช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าคลิปนี้เราจะไปพักผ่อนละทุกคน บ๊ายบาย 对，哇，谢谢。